แล้วหนึ่งคัน โอ้ไซส์สวยอยู่ไซส์สวยอยู่ตัวงามครับโอ้อ้วนดี
ปลาตรงนี้อ้วนว่ะ เมื่อนั้นได้ไปยังอ้วน
มาครับแต้มสองครับหมูอีกแล้ว ปลาอีจน หรือว่ากระสงนะครับ ทางบ้านเดินอีจน กระสงนั่นเอง ดึงขึ้นมาเลยทั้ง ราวขึ้นมาเลยทั้งงานนั่น ดึงเกียร์ขึ้นมาเลย
โอ้ตัวงามเว้ย
อุ้ยตัวสวยครับ ทำแขนเลยกระสงกระได หมูอีกแล้วครับ
ดูบ่
คันโกงของน้อง
ดินบ่
ปู แหงเลย
วันนี้ปูกับปลาแล้ววะ
นี่ปูอีปลาโอ้ยเนาะเอาแล้วครับ โอ้ย ปลากำลังจะฮอดเบ็ดตัวนี้
ที่ว่าหลุดเถอะ
หลุดจังไหน ครับแต้มที่สามมาแล้วครับโอ้ใส่สวยด้วยครับ ใจเย็นใจเย็น งามแห้งงามแห้ง
ไม่หมูนะจ๊ะ โอ้บ่ได้เอาปลาขัง
พี่น้องหมูอีกแล้วนั่งบ่นี่
โมเห็นว่ะ
คือว่าติง
โอ้ยบ่อยู่
โอ้ยหลุดอาจจะหลุด เอียงกันนี่
อยู่บ่
นั่งบ่นี่ มาตั้งกี่ ว่าอยู่เหรอ เอา เนาะ หางไอ้ปลาดุก
บ่แม่นห้อยปลาดุกกินดอกก็คือว่าแม่น
แมน ดึงม้วนเขานี่ละ เขามีปลาดุกเสือว่ะ มาหมูอีกแล้วหมูอีกแล้ว จุ่มๆอยู่ที่
ว่า
สวยสวย
เปิดได้ไหม
เรียงหลังเลยครับ เรียงหลังเลย หน่อยกำลังขี้ดื้อ ใสสวยใสสวย ผลนัว
ใส่ปน
อีกหนึ่งแต้มจ้า ช่อนช่อน หมูอีกแล้ว หมูอีกแล้ว เงียบแต่ ไม่อยู่ หมูอีกแล้วหมูอีกแล้ว ปลาอะไรหนอ อยู่ไม่อยู่
โอ้โหไปเบิด ดกเลย
งั้นบ่ งั้นบ่ คืออยู่ดิน เหมือนดุกเลย
ห่วย
โอ้ตัวงามอยู่ดิ ไม่ตัวปลาดุกไง
ขี่กระเดียนลงบาทเดียว
ตัวปลาดุก
ไงหักอ้วนพ่อม
หมูอีกแล้ว
เอาก่อน
โอ้ ตัวปลาเข็ง มัดแน่นครับวะ
คอไง เห็นบ่ล่ะ
เท่ของเท่โอ้โหเบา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 
อุ้ยสีสังมัน
สวยครับตัวสวย มามามา
จ่อยว่ะ
จ่อยว่ะ จ้า
โอ้ขาดตัวนี้
ฮะ โอ้ย โอ้ดีเลยจี นั่งบ่ หลุดไปได้เฉย อีหยะ
มุนเบิดเลย
บ่โดนปานไหนวะ
มึงเถอะ
อีกแล้วไหนล่ะขั้นเบ็ด
บ่หักอะคิดเบิ่งอะ
มือแนบกันเทียไปเลยวะ ไหลติวะ
แม่นบ่ บ่อยู่
เอาจนได้เอาจนได้ จะเข้าดึงไหล ขอดูตัวหน่อยดิ มีไซส์หรือเปล่า ตัวงามๆ หลุนปน เอา หมวกอีกแล้วหมวกอีกแล้ว
โอ้
เงี้ย โอ้สวยงามอยู่ สวยไซส์สวยไซส์สวยเลย แล้วหมวกอีกแล้วเอาทุกว่าติงว่ะ โอ้ย โอ้หลุดไปแล้ว
จิบตัวนี่โอ้เร็วๆนี่ มึงเถอะเนาะ จะมือหัวไปเนาะ
สวย โอ้ หักแล้วสามี